สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้จะมาลองขอบัญชี UAE พอดีว่าลองเข้าไปใน Payoneer แล้วเจอ UAE ปรากฏขึ้นมานะคะ ก็เลย ลองทำดูค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าบัญชีนี้สำหรับธุรกิจเท่านั้น ก็จะเหมาะกับคนที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจนะคะใน UAE UAE ก็คือสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์หรือเราเรียกกันว่าดูไบนั่นเองค่ะ ทีนี้พอมาที่หน้าแรกของ Payoneer นะคะ คุณก็นี่นะ รับการชำระเงินตรงนี้ค่ะนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้ก็จะมีบัญชีรับเงิน ใช่ไหมคะ ร้องขอการชำระเงิน ทีนี้เราจะมาคลิกกันตรงบัญชีชำระเงินลองคลิกเข้าไปค่ะ พอคลิกแล้วนะคะ คุณก็จะเห็นเนี่ยว่า มีบัญชีต่างๆที่เคยขอไว้แบบนี้ ถ้าคุณยังไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณอาจจะไว้ลองขอเพิ่มเติมได้ ทีนี้นะคะ พอดีว่าที่ลองทำดู ก็ลองมาคลิกตรงนี้อะค่ะ บัญชีที่ร้องขอ ลองคลิกเข้าไป นี่ค่ะ ร้องขอบัญชีรับเงิน ทีเนี้ยเราก็มาคลิกตรงถัดไป เขาก็จะมีรายละเอียดประโยชน์ของ บัญชีรับเงินในต่างประเทศอะไรต่างๆ สามารถ นำเสนอวิธีการรับชำระเงินจากลูกค้า สถานที่ซื้อขายที่ขอรายละเอียดข้อมูลธนาคารในประเทศ เพื่อโอนผ่านธนาคารให้กับท่าน ช่วยท่านลดค่าใช้จ่ายของการชำระเงิน จากต้นทางสู่ปลายทาง นะคะ ตั้งแต่การขนส่งการชำระเงินไปจนถึงการถอนเงินเข้าบัญชี 3 ให้ท่านรับเงินในสกุลเงินในประเทศต่างๆได้นะ ซึ่งสามารถใช้เพื่อชำระให้กับซัพพลายเออร์ในประเทศหรือสำหรับการชำระเงินอื่นๆ ด้วยสกุลเงินเหล่านั้นนะคะลองคลิกดู ถัดไปค่ะ ทีนี้เขาก็มีให้เลือกประเทศนะ ทีเนี้ยตรงเนี้ยก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะคะว่าเผอิญแบบบังเอิญอ่ะลองคลิกไปแล้วเจอก็เลยลองทำเป็นวิดีโอมาเผื่อคุณสนใจอะนะคะ ลองไปทำดูได้ คือมันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆ ก็ลองเปิดไว้อะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ คุณจะเห็นตรงเนี้ย เนี่ยขึ้นมาเนี้ยจริงๆก็ขึ้นมาแค่อันเดียวแบบนี้เลยนะคะ แต่ของคุณไม่รู้จะขึ้นแบบไหนนะ ของเราขึ้นมาอันเดียวแล้วเราก็คลิกไปตรงกลางคลิกไปค่ะ พอคลิกแล้วนะคะ เขาก็จะมีให้อ่านรายละเอียดแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้สำหรับโอนเงินผ่านธนาคารในประเทศภายในสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ในสกุลเงิน AED ผ่านเครือข่ายนี้นะคะ แล้วก็รองรับเฉพาะการชำระเงินสำหรับธุรกรรม เพื่อธุรกิจเท่านั้น วันนี้นะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นสิ่งที่เขาไม่ได้รองรับไว้นะคะ ทั่วไปการโอนเงินจะใช้เวลา 1-3 วันทำการนะคะ ทีนี้เขาก็จะมี limit นะจำนวนเงินว่าเท่าไหร่ถึงจะฟรีในการทำธุรกรรมนะคะ ก็คือเนี่ยต้องประมาณ 400.00 AED คุณก็ลองไปแปลงค่าเป็นเงินไทยในช่วงเวลานั้นๆนะคะ ว่าแล้วก็ ดูว่าสูงกว่า เท่านี้หรือสูงกว่าก็จะฟรีนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้มาดูข้อที่เขาจำกัดก็คือไม่รับชำระเงินจากบัญชีธนาคารส่วนบุคคล ไม่รับชำระเงินที่ดำเนินการผ่านบัญชีธนาคารในชื่อของท่าน ไม่รองรับการโอนเงินผ่านธนาคาร ประมาณนี้ ก็นะเหมาะกับคนที่อาจจะมีธุรกิจธุรกรรมมีอะไรกิจการที่ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ ถัดมาค่ะพอเลือกแล้วอ่านเรียบร้อย เราก็มาคลิกตรงถัดไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคลิกเลือกจะต้องขึ้น1แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะร้องขอเราก็ลองดูซิเนี่ยขึ้นแบบนี้ละเราจะมาลองส่งคำร้องขอดูค่ะ นี่เขาก็กำลังตรวจสอบจากนั้นนะคะ คุณจะคลิกกลับไปดูที่บัญชีเลยก็ได้นะคะ ทีนี้นะก่อนอื่นก็เดี๋ยวพามาดูที่อีเมลก่อนนะคะ อีเมลเขาก็จะแจ้งนะคะว่าได้รับการอนุมัติและพร้อมใช้งานแล้วนะคะ เพียงแค่ให้ข้อมูลบัญชีรับเงินแก่ผู้ชำระเงิน เขาก็ จะโอนเงินมาให้เราเข้าบัญชี Payoneer นะคะ เป็นสกุลเงิน AED คุณก็สามารถคลิกตรงรับรายละเอียดตรงนี้ ก็จะไป ที่หน้า Payoneer ของคุณ นี่ค่ะ ใหม่ล่าสุดสำหรับบัญชีนี้นะคะ ก็ลองคลิกรายละเอียดดูนะคะ ลองชมรายละเอียดดูค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ รายละเอียดต่างๆ ซึ่งตรงนี้เป็นคำแนะนำเบื้องต้นที่เราอ่านกันตอนแรกนะคะ รายละเอียดข้อมูลบัญชีก็จะมีชื่อธนาคาร มีรหัส SWIFT IBAN ชื่อผู้รับที่อยู่ธนาคารประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดที่สำคัญเลย ถ้าคุณต้องการจะ Copy หรือว่าคัดลอกก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะ คัดลอกไปทุกส่วนเลยนะคะ อันนี้คือเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้เขาบอกว่าเป็นภาษาไทยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เผื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับคนที่ต้องการรับเงินที่เป็นสกุล AED นะคะ หรือว่าลองเปิดลองทำไว้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ